เฮ้ยเขาบอกว่าถ่ายก่อน เชิญพบกับ ผู้รายงานตลก้คาเฟ่
โอ พิธีกรตลกคาเฟ่
แดงแดง
พวงสวยอยู่นะครับตอนนี้
แดง
ขับได้ข้างเดียวนะครับ
มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะคะ
ตอนนี้อยู่กับรายการ
ตลกคาเฟ่ EP 2โอเคนะคะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นตลกกันนะครับเหมือนเดิมครับ
เรา จะมาเล่นตลกกันนะคะ อ้ายอะไรเป็นคนภาคอีสาน อ้ายอะไรเป็นคนภาคเหนือ
ไม่รู้ครับ
อ้ายอะไรคะ
ก็ไม่รู้ไงครับ
อ้ายเป็นคนภาคเหนือเอาใหม่ค่ะเอาใหม่
ไปเล่นตรงนู้นเลยไป
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
ให้แก้ตัวให้แก้ตัว
ใช่ค่ะ
นะ ไม่ใช่ให้แก้ตัวอีกมุกนึงตลกจริง
อะไรวะ ค่อยค่อยค่อย
ทำไมเสียงเป็นงั้นล่ะ
ค่อย อะไรค่อยค่อยอะไรเป็นคนภาคอีสาน
ไม่รู้
ก็ค่อยเป็นคนภาคอีสานไงคะ ไปเล่นตรงอื่นเลย
ไม่มีใครตอบรับมุกเลยอะ น่าสงสารมากเลย
ไปเล่นตรงอื่นเลยนะฉัน
หมอ บอก
จะให้แกเธอแกตรง ลูกมีมุกนั้น
นี่อยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับพิซซ่าบ้ากันละมังค่ะ
วัดจะพูด ไอ้นี่ไม่ต้องมอง
โอ้ยแล้วจะตะโกนใส่หุ่นไหมเขาลงเลยค่ะ
ลงเลย ลงเลยลุง
พี่แม่
อะไร
มีมุกตลก
อะไรอะ
แว่นเกี่ยวกับอะไรคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะแว่นเกี่ยวกับอะไรคะไม่รู้แว่นเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับสายตา
โอ้ย โอ้ยไม่ดื้อ ค่ะคุณเล่นอยู่
ผิดค่ะ
คุณ
ถูกแล้วล่ะค่ะคุณแว่นอยู่ตรงนั้นไม่แว่นเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เล่น ไม่มองเห็นหน้าฉันแล้ว
แว่นอะไรก็ได้ค่ะที่ไหนไม่จับเห็นวันหลังแว่นเกี่ยวกับอะไรคะ
ถาม
ยอมได้ยังคะ
ยอมแล้ว
แว่นเกี่ยว
มานี่มานี่ แล้วใส่ด้วย
แว่นเกี่ยวกับหูถ้าไม่เกี่ยวกับหูแล้วมันก็หล่นนะสิคะเอาพูดเออใช่นะไม่เอาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มีใครรับมุกมันมั้งวะมีนอกจากป้าใส่
อะไรวะ
เอางงอยู่ยังงงอยู่เอา
โอ้ยเนี่ย อะไรเนี่ย
แล้วจะทำทำไมบอกแล้วปกตินั่นแหละ
อยากสวยบ๊ายบายเราเล่นค่ะโอ้ย
อะไร
คนที่พาบ้ากะละมัง
แล้วทำไมไม่เห็นเอาไงอะ
มีเพลงอย่างหนึ่งก็คือ
อย่าติดอ่างดิ
คุณชอบติดอ่าง
ยัง เร็วเร็ว ไม่สวยแล้วยังติดอ่างอีก
โอ้ยหน้ายักษ์ขึ้นแล้วเห็นไหมไอ้อ้วนดูตาจิ้มลาจิ้มขี้ไอ้อ้วนไม่ดีจิ้มขี้จำบะ
พี่อ้วนตรงไหนอะ
ไม่ได้ว่า
มาถึงตากล้องกับเราสักทีนะคะ
ดูจากกล้องนะคะนั่งเออแดง
ไฮ
อุ้ยละเมอถึงแฟนอยู่
ไฮ
ไฮ คุณดาว
พี่ดาวคำมินนะคะเนี่ย
อะไรเหมือน
อะไรเหรอ
ดาวคำมิน
คุณไง
อะไรเหมือนดาวคำมินร่างกายพี่
หน้าตาหมดเลยค่ะ
ฟันไงคะฟัน
หน้าตาพี่อดจะหลอก
โอ้โห
ไม่ข้อนี้เทียบเทียมไม่ได้ลิโอขึ้นฟ้าเลย
โอ้อะไรนะอะไรนะเอาใหม่เอาใหม่
ณเดชน์หลบซ้ายมาริโอขึ้นขวา
จะอ้วก
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว